ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ อาบน้ำใหม่ๆค่ะ ฮ้อน ฮ้อนเนาะ <coughs> กะจะมาขึ้นตัวเลขของปู่ให้เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็คือจะเน้นตัวเลขปู่ช่วงนี้เนาะค่ะ ก็คือว่าปู่เปลี่ยนแปลงอะไรมั่งจั่งซี้เนาะค่ะ เสียงแม่ครูก็บ่ค่อยดี <laughs> ช่วงนี้ป่วยดูๆค่ะ เป็นอีหยังที่ภูมิแพ้ขึ้น เพราะว่ามันร้อนจัดเนาะค่ะ เพราะว่าโตแม่ครูนี่จะหนาวจัดไม่ได้ จะร้อนจัดไม่ได้ แต่อุณหภูมินี่ 42 องศาจั่งซี้เนาะค่ะ โอ้ อยู่ไม่ไหวเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็น คือจั่งคนเป็นหวัดจั่งซี้เนาะค่ะ คือจั่งคนเป็นหวัด เพราะว่าภูมิแพ้ขึ้น แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือบ่ได้เปิดน้ำอุ่นนะคะ บ่ได้เปิดน้ำอุ่น เอาน้ำอยู่ในถังก็ร้อนพอแฮงละ <laughs> โชคดีไปตรงนั้นเนาะค่ะ แม่ครูต้องอาบน้ำอุ่นตลอด ถึงจะร้อนหรือไม่ร้อนนะคะ จะหนาวจะร้อนก็อาบน้ำอุ่น แต่ว่าน้ำน่ะมันอุ่นโดยตรง <laughs> มันในโตแล้ว อุ่นอยู่ในโตแล้วเนาะ ค่ะ เซรั่มนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าก็ส่งของไปให้ครบอยู่นะคะ แต่ว่าคันผู้ใด คนไหนไม่ได้ของนะคะ ก็รีบโทรศัพท์มาสอบถามเลย หรือว่าทักแชททักไลน์มาถามเลยนะคะ ว่าใครไม่ได้มั่งจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ถ้าใครแม่ครูส่งไปแล้วจั่งซี้เนาะค่ะ แม่ครูก็จะจดชื่อไว้ ก็จะจดชื่อไว้นะคะ แล้วก็ว่าส่งแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ได้จั่งซี้ เฮาก็จะมาลีดเบิ่งว่าใครยังไม่ได้ส่งจั่งซี้ คนที่ทักเข้ามาว่า โอ้ ผมยังไม่ได้ของ หนูยังไม่ได้ของนะ เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งในบัญชีเนาะค่ะ หรือว่าเราส่งแล้วแต่ยังไม่ได้ของจั่งซี้ เฮาก็จะส่งหมายเลขพัสดุให้เด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะขึ้นตัวเลขของปู่ให้เนาะ จะขึ้นตัวเลขของปู่ให้ ว่าปู่เปลี่ยนแปลงอะไรจั่งซี้เนาะค่ะ ฮะ อ๋อ ค่ะ เซรั่มมีอยู่นะคะ <laughs> มีอยู่ค่ะ ทักแชททักไลน์เข้ามาเลยนะคะ ที่ 0624914389 นะคะ ก็ โอ้ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนค่ะ จักหน่อยก็จะไปซื้อของไว้เนาะค่ะ ซื้อของไว้เพื่อจะไปเตรียมตัว พรุ่งนี้ตอนเย็นก็จะเดินทางไปที่กาฬสินธุ์แล้วนะคะ จะเดินทางไปกาฬสินธุ์เพื่อไปทำธุระเกี่ยวกับวันครอบครูนะคะ วันครอบครูของ ของปู่องค์ดำหรือว่าปู่ตาเนาะค่ะ เฮาก็ในวันครอบครูเฮาก็จะแต่งขันเนาะค่ะ เป็นขันห้า แล้วก็ดอกบัวนะคะ ดอกบัวก็คือเป็นมัดหนึ่งก็คือสามดอกเนาะค่ะ ไหว้ นั่นก็คือการครอบครูเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นลูกศิษย์ปู่ดำเนาะค่ะ ค่อยส่งรายชื่อมา เฮาก็จะเฮ็ดเป็นจานเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นจานเพื่อจะครอบครูนำเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวผู้ใดอยากครอบครูในวันที่ 7 นี่ ค่อยโทรมาสอบถามว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ถึงบ่ได้ไปแล้ว แต่ว่าได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นแล้ว ได้ติดตามเพิ่นมาโดนแล้ว แต่ว่าหั้นอยากครอบครูนำเพิ่น สิเฮ็ดจั่งใดแม่ครู จั่งซี้ก็โทรสอบถามได้เนาะค่ะ ว่ารายละเอียดมันเป็นจั่งใด แม่ครูก็จะบอกเนาะค่ะ ในวันที่ 7 จะเป็นอัญเชิญเนาะค่ะ อัญเชิญก็คือแห่เพิ่นเข้าเวียงเข้าวังเนาะค่ะ เชิญเพิ่นเหมือนกับรดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกับเป็นสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ คือวิธีการแห่เฮาก็สิสาดน้ำใส่จั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็อัญเชิญท่านเข้าหมู่บ้านหรือว่าเข้าเมืองเข้าวังจั่งซี้เนาะ แล้วก็วันที่ 8 เนาะค่ะ ก็จะเป็นการวันที่เป็นครอบครูจริงๆนะคะ ก็คือวันที่ 8 เช้าวันที่ 8 แต่เช้าเลยเด้อค่ะ เริ่มพิธีตั้งแต่ 7 โมงไปเนาะค่ะ 7 โมงไป ถ้าเกินนั้นบ่ได้เนาะค่ะ เราต้องทำพิธีตั้งแต่เช้าเลยเนาะค่ะ อาจจะเสร็จสักประมาณ 5 โมงเช้าเนาะค่ะ เพราะเราจะไม่ให้เลยเวลาไปฮอดเที่ยงเลยจั่งซี้ไม่ได้เนาะค่ะ ก็คือตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเช้าเท่านั้นนะคะ พิธีจะมีประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจที่จะครอบครูก็ค่อยโทรสอบถามแม่ครู เดี๋ยวแม่ครูก็จะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้เด้อค่ะ เอามาเบิ่งกันว่าตัวเลขของปู่เพิ่นจะเว้าจั่งใด อาจจะให้ตัวใด แม่ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตอนแรกเลขของปู่จะเป็น 7 0 กับ 7 เนาะค่ะ แต่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็น 7 เนาะค่ะ 9 อยู่ข้างล่าง คือเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ เปลี่ยนแปลงก็คือเอา 7 ออกเนาะค่ะ แต่ก่อนนั้น 9 อยู่ข้างนอก แต่ทีนี้ท่านให้เอา 0 ออกไปข้างนอก 9 ไปอยู่ข้างบน แล้วมี 5 มี 1 นะคะ สามารถวิ่นได้เด้อค่ะ ระวังนะคะ อันนี้คือไม่ต้องระวังแล้วนะคะ คือถ้าบ่เป็น 90 ก็เป็น 91 นะคะ แล้วเฮาโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือเลขของปู่ดำเนาะค่ะ เลขของปู่ดำนี่คือ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ แต่อันนี้เฮาบ่จำเป็นต้องกลับหัวหรือบ่กลับหัว สังเกตตัวนี้ค่ะ เห็นบ่คะ บ่ต้องกลับหัวยากแล้ว เพิ่นให้มาเสร็จสรรพแล้ว นั่นก็คือเพิ่นกลับในตัว เพิ่นว่ากูเมื่อยกูคร้านเว้า เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ คร้านเว้า เว้าให้ฟัง อธิบายให้ฟังแล้วก็ยังบ่เข้าใจเนาะค่ะ นั่นคือเพิ่นว่า 7 กับ 9 ไม่มาจะเอาไข่ทุบหัวไอ้ซื่อ ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วงวดนี้ 9 กับ 1 บ่มา เพิ่นสิให้ซื่อลงเล่นขี้ตมอยู่ลานพญานาคเลยค่ะ ถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะว่าซื่อจะถืกขี้ตมหรือบ่ถืกขี้ตม แม่ครูสิให้เอาลงเลยนะคะ ถ้าซื่อนี่ ถ้าบ่มานี่ ซื่อบ่ได้นี่ค่ะ 91 บ่มา สิเอาน้องแอ๊กนี่ไปเล่นขี้ตมบ้านปู่เลยเนาะค่ะ ถ้ามาเบิ่งเด้อค่ะ อ้าว 91 ไม่เข้า เอาขี้โคลนใส่หัวน้องแอ๊กเลยนะคะ มาใส่นำกันเด้อ คัน 91 บ่มา เพิ่นว่า ถ้ายังไง 9 กับ 1 ก็มา อันนี้คือการพูดเหมือนกับ 7 กับ 9 นะคะ นี่เด้อ วินเอาเด้อค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่วง ตัวนี้เพิ่นบ่วง เพิ่นจะเซาวงแล้ว เพิ่นว่า แต่เด่นก็คือ 75 นะคะ อันนี้เด้อ แต่เขียนใส่มือก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะ เขียนใส่มือน่ะก็จะเป็น 1 7 517 นะคะ เขียนใส่มือน่ะก็ยังเป็น 517 อยู่คือเก่าเด้อค่ะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเนาะค่ะ เอา แม่ครูจะอธิบายอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวหลายๆ คนจะบ่เข้าใจ 7 กับ 8 เนาะค่ะ เลขสองตัวมาหนึ่งตัว 8 กับ 7 มาหนึ่งตัว 9 กับ 6 ปู่บอกว่า ก็คือเพิ่นกลับให้แล้วนะคะ จังใดก็มา สองตัวนี่เฮ็ดจังใดก็มา เพิ่นว่า คันบ่มานี่ก็คือกันล่ะค่ะ คือเอาไข่ทุบหัวไอ้ซื่อเลยเนาะค่ะ แล้วก็ 3 กับ 5 มาหนึ่งตัวนะคะ อันนี้คือตัวเลขที่ปู่ให้เฮามาเนาะค่ะ ค่ะ ก็แม่ครูก็ว่าอธิบายค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะ เอา เฮามาฟังปริศนาเด้อ แม่ย่าบอกว่าตัวหลักเนาะค่ะ ตัวหลักของปู่น่ะสวยแล้ว แต่ให้ไปนับเอานะคะ ถ้าอยากได้ตัวเด่น คือเพิ่นสิให้ตัวเด่นตัวหนึ่ง เพิ่นบอกว่าให้เอานางรำผู้ชายกับนางรำแม่ญิงมาร่วมกัน เรานับแล้วมันได้ 11 เนาะค่ะ นั่นก็แสดงว่าเลข 1 เด่นเนาะค่ะ แล้วก็ปู่ก็สอนน้องแอ๊กเนาะค่ะ สอนน้องแอ๊กว่า ถ้าอยากได้ตัวที่มันมีตัวเดียว อยากได้เลขแล่นหรือเลขเมื่อยๆ นี่เพิ่นว่า ก็ให้เอาตัวนี้ไปเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ด วิธีการบวกลบคูณหารของเพิ่นนี่แหละ ก็คือได้ 1 ตัวเดียวนะคะ ได้ 1 ตัวเดียว แล้วเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาเงินไปเติมน้ำมัน 95 เด้อ เพิ่นว่าจังซี่ อันนั้นคือเป็นปริศนาเด้อค่ะ จะเป็น 95 หรือ 91 กะมาเบิ่งกันเนาะค่ะ แต่ว่าคันเป็น 95 น่ะ ก็จะอยู่ในวงอยู่แล้วเนาะค่ะ อยู่ในวงอยู่แล้วเด้อ ก็ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาให้แนวทางเพื่อจะไปหยิบจับลอตเตอรี่ หรือว่าสนับสนุนรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะ นี่เอาไปเบิ่งเด้อ ถ้าได้ แต่ว่าแม่ครูจะสั่งอยู่นี่ค่ะ จะสั่งอยู่ก็คือ แม่ครูจะสั่งคือ 9119 9559 แล้วก็ 9 แล้วก็ 5005 แล้วค่ะ อันนี้คือจะสั่งลอตเตอรี่ แล้วอีกตัวหนึ่งที่แม่ครูจะสั่งเนาะ จะสั่งนั่นก็คือ 92 เนาะ จะสั่งลอตเตอรี่ไว้อยู่ <laughs> เมื่อคืนนี่ว่าจะเอาอันลอตเตอรี่กับลูกศิษย์ไว้เนาะค่ะ แต่ปู่ให้กลับบ้านก่อน ก็เลยบ่ทันได้คุยกันว่าจะเอาลอตเตอรี่เนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยๆ จะคุยกันอีกเทื่อนึง เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ อันนี้คือตัวเลขปู่เนาะค่ะ ถ้าบ่เข้าใจก็ค่อยโทรสอบถามก็ได้เด้อค่ะ แม่ครูยินดีที่จะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะ จะยินดีอธิบายให้ฟัง สำหรับผู้ที่สั่งเซรั่มเนาะค่ะ ก็สามารถโทรมาได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้สินค้าเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเอามาหลายมาแพ็ค ตอนนี้เด็กๆ ก็กำลังแพ็คนะคะ แพ็คให้ ส่งให้กับ FC อยู่นะคะ ใช้ดีค่ะเนี่ย แทบจะเป็นหน้าสดเลยเด้อค่ะนี่ ตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ คือแม่ครูทาแป้งเบาๆ ค่ะ ก็แปะแปะแปะซื่อๆ เนาะค่ะ ถ้าสุขภาพผิวเราดีเนาะค่ะ รอยเหี่ยวย่น ผิวที่มันหยาบกร้านนี่ มันค่อยขับออกไป ลอกออกไปแล้ว เวลาเฮาทาแป้งทาหยัง มันก็จะทาได้ง่ายเนาะค่ะ คือสภาพผิวเฮาดี มี FC หลายคนเนาะค่ะ ที่ใช้ไปแล้ว เพิ่นก็บอกว่าแม่ครูดีอีหลี อันนี้ดีอีหลี เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าเพิ่นน่ะ วันว่าเพิ่นตึง แล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เป็นรอยเหี่ยวย่นน่ะ มันดึงขึ้นจังซี้นะคะ ยิ่งเราใช้นานๆ ไป ยิ่งจะเห็นผล คือจั่งแม่ครูเลย เพราะว่าหลายๆ คนจะบอกว่าหน้าแม่ครูเปลี่ยนไปเยอะ เยอะอีหลีค่ะ โตก็ของก็คิดว่าเปลี่ยนไปหลายค่ะ คือสังเกตดูว่าแม่ครูนี่ก็ใช้น่าจะเกือบปีแล้วเนาะค่ะ ใช้ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดพญานาค แต่ว่าก็คงช่วงสักประมาณ 7-8 เดือนแล้วเนาะ ที่แม่ครูใช้เนี่ย สภาพผิวนี่มันจะเปลี่ยนไปเลย รอยตีนกานี่ของแม่ครูแทบจะบ่มี แม่ครู 51 แล้วนะคะ 51 จะเข้า 52 แล้วเนาะค่ะ นี่ ก็ได้ผิวหน้าแบบนี้ ได้หน้าจั่งซี้เลยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองใช้เบิ่งเด้อค่ะ บ่ได้โฆษณาเกินจริงแต่จั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาใช้โดยตัวของเอง รู้เองจั่งซี้เนาะค่ะ ถึงจะมานำเสนอนำบอก เพื่อจะได้สวยงามคือกันนะคะ จะบ่ได้เฒ่าค่ะ ค่ะ เอา คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อย่าลืมเติมน้ำมัน 95 นะคะ ปู่บอกค่ะ สวัสดีค่ะ